Why, oh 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 why.
Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฝนอยู่ที่ป่าอยู่ในป่า <laughs> เออใช่ เพราะว่าตอนนี้ฝนอยู่ที่คุ้งน้ำบางกระเจ้านะคะ ถ้าใครเคยมาแถวบางกระเจ้าหรือมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะ ทุกคนก็จะรู้ว่าที่เนี่ยเหมือนติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ตามเลียบพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ป่าชายเลนอะไรอย่างนี้ วันนี้ฝนก็เลยจองรีสอร์ทลับๆที่เขาเพิ่ง soft opening มานะคะ แล้วก็มาพักหลบหนีเทศกาลอยากจะอยู่เงียบๆนะคะ เพราะว่าฝนแบบว่านอนไม่ค่อยหลับเนาะ <laughs> ใช่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบางกระเจ้ามีร้านลับๆอะไรที่ฝนจะมาแนะนำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Why, oh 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 why.
ตอนนี้เราก็ขับรถจากรีสอร์ทมาประมาณ 5 กิโลนะคะ ตอนแรกอะฝนอะคือรีสอร์ทฝนอะเขามีจักรยานให้ขี่ฟรี เพราะว่าบางกระเจ้าเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องปั่นจักรยานเนาะ ตอนแรกฝนจะปั่นจักรยานมาแต่ว่าไม่ไหวจริงๆทุกคนดูแดด นี่คือแดดวันปีใหม่นะคะ ก็คือร้อนมากๆนะคะ คราวนี้ฝนก็เลย ขับรถมานะคะ ก็อยู่ซอยเพชรหึง 20 นะคะ กับร้านบ้านบ้านบางกระเจ้านะคะ อันนี้ฝนจอดรถ ไว้ข้างหน้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกินกัน คือร้านเนี้ยมันจะเป็นอาหารแบบตามชื่อร้านเลยก็คือบ้านๆ แต่ว่าคิดว่าฝนดูเมนูมาแล้ว คิดว่ามีอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านบ้านๆบางกระเจ้ามีอะไรให้กินบ้าง
Oh why, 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 oh.
โอเคค่ะ และตอนนี้ฝนก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านของบ้านบ้านบางกระเจ้าแล้วนะคะ ต้องบอกเขาว่าร้านเขาเหมือนกับแบบว่าเป็นร้านอาหารในบ้านเนาะ เป็น home cooking อะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝนเพิ่งรู้ว่าร้านเขาเมนูแนะนำจะเป็นพวกอาหารเหนือด้วยนะ แล้วก็วันที่ฝนมาเนี่ยเป็นวัน 31 เลย ก็คือวันสิ้นปี แต่ว่าคนน้อยมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนออกต่างจังหวัดกันหมดนะคะ แล้ววันนี้เมนูที่ฝนสั่งอ่ะ ก็จะเป็นเมนูแนะนำของเขานะ จะเป็น หมูชานอ้อยพิโรธ เดี๋ยวเรามาดูกัน น่ากินมาก แล้วก็มีแกงเห็ดรวมย่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือออเดิร์ฟเมือง ฝนเป็นคนชอบกินอาหารเหนือมากนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันว่าอาหารเหนือที่เขา recommend เนี่ยจะรสชาติเป็นไง โอเค แล้วตอนนี้อาหารก็มาครบแล้ว แล้วก็คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนจะรีบกิน แล้วก็รีบกลับไปพักผ่อนนะคะ นี่อันนี้คือเซตออเดิร์ฟเมืองนะคะ อันนี้ฝนแนะนำให้สั่งเลยนะ เพราะว่ามีน้ำพริกหนุ่ม <laughs> เอาจริงๆฝนกินน้ำพริกหนุ่มมา2เทปแล้ว ที่พิษณุโลกก็กิน แต่ว่าอันนี้เขาจะมีพวกของทอดที่จะเป็นแบบว่าแหนมกระดูกอ่อน แล้วก็มีไส้อั่วนะคะ แล้วก็มีนี่แคบหมู น่ากินมาก เรามาชิม เราจะเปรียบเทียบน้ำพริกหนุ่มทั่วประเทศไทยกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยอ่ะ นี่ก็คือแบบเหมือนคลิปที่แล้วปะ ภาพนี้ <laughs> เหมือนเลย โอเค น้ำพริกหนุ่มของเขาน่าจะตำเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เรามันเป็นน้ำพริกหนุ่ม lover อยู่แล้ว สำหรับเรา กินอย่างนี้เลย มีผักชีด้วย น้ำพริกหนุ่มรสชาติ กลางๆ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แล้วก็ ค่อนข้าง มีความ หอมพริก หอมพริกหนุ่ม พริกย่าง มีกลิ่นพริกย่างที่แบบเหมือนเขาไป burn อะ แรงมาก แล้วมี feel เป็น ผักสดมาด้วย อันนี้ชื่อเซตออเดิร์ฟเมืองนะ ราคาประมาณน่าจะ190 บาท ประมาณนี้ ก็กินได้หลายคนนะคะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารเหมือน feel แบบแนวครอบครัว เดี๋ยวลองมาชิมกับ ไส้อั่วของเขา นี่ไส้อั่ว ไส้อั่วน่าจะเป็นแบบ ไม่ได้ทำเองนะ ดูจากทรงแล้ว กินน้ำพริกหนุ่มแบบ คนชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากเลยอะ เป็นโรคมั้ง นี่ น้ำพริกหนุ่ม นี่เลย ไส้อั่วรสชาติ ดีมาก ไส้อั่วดี มีความเหนือค่ะ ตามด้วยข้าว วันนี้ที่ฝนสั่งอื่นๆจะเป็นพวก แกงเผ็ดรวม ต้มยำน้ำใสนะคะ เพราะว่า สั่งอันนี้มาเลยเราก็อยากกินแบบน้ำใสแบบว่าลื่นๆคอนิดนึง โอเค โอเค ตัวต่อไปที่ฝนจะมาชิมนะคะ ก็คือหมูชานอ้อยพิโรธนะคะ ฝนคิดว่าน่าจะเป็นหมูตุ๋นแล้วเอาไปเหมือนกับผัดกับแบบเครื่องเทศ แล้วก็เหมือนมี herb เยอะแยะมากมายเลย ก็คือมีทั้งตะไคร้กระชายนะคะ แล้วก็มีเครื่องแบบเหมือน feel ผัดฉ่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นหมูชานอ้อยนะคะ อันนี้ฝนจะลองชิมกับข้าวสวยนะคะ ก็คือตัว herb ของเขาเยอะจริงๆ หมูชานอ้อยพิโรธกินกับข้าวแบบนี้ เพราะว่ากินเดี่ยวๆไม่ได้แน่นอน เพราะว่าดูแบบแซ่บมาก อืม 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 คล้ายๆกับหมูผัดฉ่าจริงๆด้วย เอาจริงปะ แอบเหมือนอาหารแกล้มเหล้าอะ <coughs> อยากกินเบียร์เลย กินกับข้าวแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังกลางวันอยู่นะ ถ้าได้กินเบียร์เดี๋ยวมันจะแบบ <coughs> ขี้เมานิดนึงนะคะ กินกับข้าวแบบนี้
ค่ะ แล้ว อะไร ทีแรกจะแบบเรื่องตั๋วกลับ
จริงๆเป็นเมนู recommend ของเขาเลยนะ ก็แนะนำให้สั่งนะคะ ใครที่มาจริงๆไม่ได้มีอะไรที่จะแนะนำมากนะคะ ก็ คลิปนี้อยากจะแบบว่าให้เหมือนกับแบบเป็น feel พักผ่อนนะคะ แล้วก็ดูกินดูฝนกินไป อย่างนี้ นี่มันจะมีมะเขือด้วยฝนชอบกินมะเขือมาก หมูชานอ้อยพิโรธนะคะ แต่ทานกับข้าวแล้วคือแบบ รสชาติกำลังดี แล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลย
Oh why, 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 oh why. Why, oh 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 why.
โอเคค่ะ และตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อย ฝนก็เลยกลับมาที่รีสอร์ทนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ารีสอร์ทที่เนี่ยเขามีร้านกาแฟชื่อเดียวกันด้วย ชื่อว่า Hidden Wood นะคะ ซึ่งแปลว่าร้านแบบลับๆในป่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งคาเฟ่มันก็ลับจริงๆ อาจจะค่อนข้างมาลำบาก แต่ว่าก็ไม่ลำบากขนาดนั้นนะคะ ก็คือต้องจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาประมาณ 300 เมตรมั้ง แต่ว่ามันก็จะเป็นวิวป่า วิวธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำอยากให้ลองมานะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่แบบเหมือนเขาเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าด้วยนะคะ ก็จะมีนกธรรมชาติ แล้วก็พวกนกหายากอะไรเงี้ยให้เราได้เดินดูแล้วก็ได้ศึกษา ด้วยนะคะสำหรับวันหยุดปีใหม่แบบนี้เนาะร้านก็จะเงียบๆแล้วก็ฝนเห็นเนี่ยส่วนมากจะมีแต่พวกชาวต่างชาติมานั่งนะคะก็คิดว่าค่อนข้างที่จะเข้าถึงธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้ๆกรุงเทพฝนน่ะตอนที่ฝน research ที่นี่นะฝนไม่คิดเลยว่ายังแบบเหมือนมีธรรมชาติที่แบบค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่ขนาดนี้นะคะเชื่อไหมว่ามันมีตัวนาคอะ ตัว otter อะ otter อะไรอย่างเงี้ยที่เมืองนอกเขาเรียกนะคะที่เป็นแบบที่มันนอนคล้องแขนกันน่ะคือที่นี่ก็ยังมีอยู่ด้วยคือค่อนข้างที่จะโคตรว้าวเลยนะว่าประเทศไทยในแม่น้ำเจ้าพระยาของเราอะยังมีตัวนาคอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าฝนสอบถามเขาแล้วก็คือถ้าเจอเดี๋ยวฝนจะเก็บภาพไปฝากแต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะคะแล้วก็ วันนี้ฝนก็สั่งเป็น Pineapple Americano เอามากินยามบ่ายนะคะก็วันนี้คลิปนี้อาจจะต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้ อยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันปีใหม่นะคะแล้วก็กินอิ่มนอนหลับมีเงินมีทองใช้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้อยู่ติดตามช่อง HungrySister ไปนานๆสำหรับคนที่หลงแวะเข้ามาดูใหม่นะก็ฝนขอให้กด ติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปฝนเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะถ้าไม่เข้ามาดูนะคะผ่านมาคลิกก็ยังดีนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะในปีที่ผ่านมาฝนก็พยายามทำคลิปให้หลากหลายแนวเนาะให้ดีที่สุดเลยแล้วก็ปีนี้ก็จะพยายามต่อไปแล้วก็อาจจะหาร้านอาหารลับๆอร่อยๆนะคะมาแนะนำแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยที่เข้ามาเมนคลิปฝนในปีนี้นะก็คือมีคนเข้ามาเมนเยอะมากคลิปนี้ปิดท้ายอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนในปี 2025 ด้วยนะคะ ปีนี้ลาไปก่อนเจอกันปีหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
Why, oh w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 hy.